ปรบมือดังๆเลยนะครับ นี่คือ Uniqlo T-shirt ความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา และต้อนรับครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราคุณญาญ่า อุรัสยาครับ และแฟน Uniqlo ตัวยงครับคุณมาริโอเมาเลอร์ครับ
ครับผมนี่หัวหน้าห้องผมครับญาญ่า
ครับ
ว้าวมากค่ะ
นี่ผมดีใจนะ เหมือนได้กลับม6/1เอ้ย6/3
3/3นะฮะ
ครับผม
จะเป็นเรื่องส่วนตัวเรามากเลยนะฮะจริงๆแล้ว เรื่องร้องเพลงไว้ใจอาร์มกรกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องเตะบอลนี่คุณมาริโอ
ใช่ฮะ
ว้าว
เตะไม่เข้านะ
แต่ถ้าเรื่อง
อ่ะ
เอ้ยแต่ถ้าเรื่องเสื้อยืดต้อง Uniqlo นะฮะ
อ่า
ปรบมือสิครับรออะไร
โอ้โห
ว้าวมากค่ะ
ส่วนแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราน้องญาญ่าวันนี้สดชื่นสดใสเหมือนเดิมเลยนะ
happy มาก ๆ ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ตัวที่ใส่ตอนนี้เลยค่ะ
<laughs> ชัดเจนครับ
ค่ะตัวโปรดค่ะ Uniqlo U Crew Neck นะคะ อันตัวที่ย่าใส่คือ
ครับ
cotton 100%ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่สบายมาก อย่างที่บอกค่ะ คือ เหมาะกับทุกกิจกรรมในแต่ละวันที่ย่าอยากทำ
โอ้
คือตัวนี้เนี่ยเป็น oversize arm แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผ้าเนี่ยเป็น cotton
อ่า
เป็น cotton ด้วยแล้วก็เป็น AIRism ด้วย คราวนี้มันก็จะมีความลื่นสบาย
โอ้ ใช่ใช่
เวลาใส่จะรู้สึกสบายเป็นพิเศษ แล้วด้วยความที่เป็น oversize ผมว่ามัน styling มันก็ได้ด้วย
ได้เนาะ
เท่
ใช่แล้วมัน timeless ด้วยอ่ะ
ใช่ฮะ
วันนี้เราเปิดตอน 6:30
ครับ
นะ 6:30 ยาวจนถึงวันอาทิตย์นี้เลยวันที่ 14 นะครับป้ายยากันเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นยังไงฮะความสนุกสนานอย่างที่ผมบอกไหมนี่คือความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดาลงตัวในทุก
นี่
item จริงๆของ Uniqlo Collection ของเรานะครับคุณภาพดี Mix and Match ได้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สมกับเป็นสิ่งที่เราเรียกว่านี่คือ timeless design ครับปรบมือให้กับญาญ่ากับคุณมาริโอสักครั้งหนึ่งครับเรามีทั้งดีไซน์มากมาย
ครับผม
timeless ใส่ได้สบายไม่ตกยุค ทรงสวยครับทุกท่านนะครับไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับที่ online store ก็ได้ครับหรือสาขาของ Uniqlo ใกล้บ้านคุณพิเศษจริงๆต้องมีติดตู้ไว้นะครับ